ครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัด อยุธยานะครับใกล้ๆกับศูนย์ศิลปาชีพบางไทรนะครับ ลุงเด่นก็ตอนนี้ก็บ่าย 2กว่านะครับก็เลยหิวข้าวนะครับ ว่าจะแวะมาชิมลาบ แต่ว่าเวลาขับรถไกลๆนะครับ ก็กลัวว่าจะง่วงครับ ก็เลยจะพามาชิม ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระแล้วกันนะครับ พามาชิมก๋วยเตี๋ยวไก่มะระนะครับ ครับมันเป็นบรรยากาศแบบ ลูกทุ่งลูกทุ่งหน่อยนะครับร้านเขานะครับบรรยากาศแบบลูกทุ่งลูกทุ่งหน่อยอยู่ติดกับ ทางที่จะเข้าในกรุงเทพนะครับทางนี้ไปกรุงเทพนะครับเดี๋ยวผมจะชิดซ้าย ขึ้นกับเชียงรายเลยครับ เรามาพามาชิมก๋วยเตี๋ยวไก่มะระกรุงเทพมันอร่อยนะครับ เดี๋ยวเรียนพามาดูครับ ครับนะครับ หน้าตาก๋วยเตี๋ยวไก่มะระครับกรุงเทพนี่จะอร่อยนะครับ เดี๋ยวปรุงเลยครับ พริก จะกินอยากกินลาบยโสอยู่แต่ว่า ถ้าขับรถไกลๆนี่มันจะง่วงครับเนาะน้ำส้มครับ แล้วก็น้ำปลา น้ำตาลนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราพาไปชิมเลยครับ ครับ ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระนี่ถ้าอยู่ในกรุงเทพอร่อยจริงๆถ้ามีโอกาสเรียนก็จะต้องชิมตลอดครับ แต่ผมก็มีสูตรของผมนะเดี๋ยวกลับเชียงรายครับเดี๋ยวผมจะทำสูตรก๋วยเตี๋ยวไก่มะระให้ชิมนะครับสักวันก่อนครับ อร่อยไม่แพ้กรุงเทพเหมือนกันครับ ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระข้างทางนะครับ เขามีผักสดให้นะครับ ครับ ครับเดี๋ยวเรียนชิมให้ดูนะครับ เข้มข้นดีครับเข้มข้นมากเลย เดี๋ยวชิมไปดูนะครับ ผมมากรุงเทพครั้งนี้เอาเสื้อแขนยาวมา2ตัวนะครับ นึกว่าเห็นเขาบอกว่าเย็นๆอยู่เหมือนกันแต่ที่ไหนได้ น่าจะ30กว่าองศามั้งกรุงเทพครับ ร้อนตับแตกอยู่
จากตรงนั้นไม่ได้20
ใครผ่านปลาผ่านมาถ้าคนเหนือหรือว่าคนที่ติดตามผมอยู่ไทยได้มาลองกรุงเทพลองแวะชิมดูนะครับก๋วยเตี๋ยวไก่มะระนะครับเขาจะอร่อยดี เข้มข้นครับแต่ว่าหนังลุงเด่นจะ ทำให้ชิมนะครับก๋วยเตี๋ยวไก่มะระครับ ขอตัวชิมก่อนนะครับ เดี๋ยวลุงเด่นจะพาไปเที่ยวจังหวัดลพบุรีนะครับ พอดีว่ามีญาติผมอะน้าผมนี่แหละครับเขาเคยได้แฟนอยู่ที่จังหวัดลพบุรี แล้วก็มีลูกด้วยกัน1คนแต่เขายังไม่เคยเห็นหน้าลูกตัวเองเลยครับ เขาบอกว่าอยู่อำเภอหนองแล้ง อำเภอบ้านหนองแล้ง อำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรีนะครับไหนผมก็ผ่านมาแล้วผมตั้งใจหลายครั้งแล้วครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปเที่ยว คืนนี้น่าจะนอนที่จังหวัดลพบุรีนะครับ ลองติดตามดูกันนะครับ โอเคนะครับครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นครับ